สวัสดีครับ มาพบกับ ChineseArrow กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเสียงของวรรณยุกต์นะครับ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนเราจะใช้คำว่าเชิงเตี้ยว เชิงเตี้ยว เสียงในภาษาจีนนะครับ มีทั้งหมด สี่ เสียงนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีความคล้ายกับในภาษาไทย แต่ก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวครับ จึงอาจจะทำให้สับสนได้ ดังนั้นผู้เรียนอาจจะต้องทำความเข้าใจ เพื่อที่จะเรียนในระดับต่อไปได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาทำความรู้จักเสียงภาษาจีนไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนนะครับ จะออกเสียงคำว่าเชิงเตี้ยว เชิงเตี้ยวเห็นปังครับ แล้วก็จะมีการเรียงลำดับเป็นเสียงหนึ่ง เสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ครับ อ่ะ เสียงแรกนะครับจะเป็นเสียงสามัญ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันเลยนะครับ หัว หัว เสียงที่สองนะครับจะเป็นเสียงไม้จัตวาเนาะ มันจะออกเป็น หัว หัว อ่า เสียงที่สามจะเป็นไม้เอกนะครับ จะเป็น หัว หัว อ่า ข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ในการออกเสียง เสียงสามนะครับ เราจะออกเสียงเป็นสองจังหวะนะครับ จังหวะแรกจะออกสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่อยไปยาวในจังหวะที่สองนะครับ จะเป็นผัว ผัว อ่า อย่างนี้นะครับผม แล้วก็เสียงที่สี่นะครับ จะเป็นเสียงไม้โทนะครับ อันนี้เราจะออกเสียงห้วนนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นพั่ว พั่ว อ่า เห็นบ้างครับ อ่ะ ออกใหม่พร้อมกันเลยดีกว่านะครับ พัว ผัว ผัว พั่ว เห็นป้างครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ พัว ผัว ผัว พั่ว อ่ะ เหินห่าว เหินห่าว好，我们来练习练习一下 พวกเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับผม ครับ ในส่วนของเชิงเตี้ยวนะครับ จะเริ่มจากลำดับที่หนึ่งเลย หรือคือเสียงที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น หัว หัว เสียงที่สองครับ หัว หัว เสียงที่สามครับ ผัว ผ หัว เสียงที่สี่ครับ หัว หัวอ่าเราจะลองเปลี่ยน เพื่อให้มันลื่นหูขึ้นนะครับ เราไม่ผัวผัวผัวแล้วเนาะเราก็จะมาเป็น ลองเป็นสระโออย่างเดียวเนาะก็จะเป็นโอ โอ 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 อีกรอบหนึ่งนะครับ โอ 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 อ่าเห็นตั้งครับ อ่าทีนี้เราจะลองเปลี่ยนพยัญชนะตัวอื่นบ้างนะครับ ก็จะกลายเป็น อ่า เป็นตัว ปานะครับ อ่า ตัวนี้คุ้นๆไหม เสียงคุ้นๆไหมปา ปา เลขแปด แล้วก็ป้าป่าที่แปลว่าพ่อนั่นเองเนาะ เราจะเจอบ่อยใน เอช เอช เค หนึ่ง นะครับ ออกเสียงพร้อมกันครับ ปา ป๋า ป่า ป้า อ่า ป้าป่าคุณพ่อนั่นเองนะครับ เห็นป้างครับ อ่า เราก็ทบทวนกันมาเยอะแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดมีเวลาก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เพื่อเป็นการทบทวนตัวเองอีกรอบเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะมาตอบเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับ 再见。